คลิปครับพี่น้องครับมื้อนี้ จะเฝ้าเปิดเฝ้าเวียกันนะพี่น้องมื้อนี้มีแนวไทยหลายครับ พิธีแห่ใบตาตั้ง โอ้ขึ้นดีตะไล พิธีแห่ใบตาตั้งหลวงพ่อเจ้าอาวาสแต่งตั้ง เจ้าอาวาสองค์ใหม่ครับ นี่เป็นพิธีแห่ครับพี่น้อง พิธีแห่ครับพิธีแห่ครับพี่น้องครับสาธุสาธุสาธุ สาธุสาธุครับพี่น้องครับผมพิธีแห่ครับพี่น้อง
ซื้อบัตรซื้อเบอร์ด้านหลังเลยนะครับของรางวัลด้านนี้นะครับผมคุณแม่เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญทุกท่านทุกคนนะครับผม
พิธีแห่ใบตาตั้งครับเจ้าอาวาสองค์ใหม่ครับพี่น้อง
อ่ะคุณแม่ครับสองบัตรสี่สิบบาทนะครับเนาะให้แม่ได้กลับไปสี่สิบล้านเด้อแม่ แม่พิตะกร้านี่ผมตกไหนนะครับเด้อ อ่ะคุณแม่จักบัตรครับหนึ่งบัตรครับ ไหนครับผม หนึ่งบัตรยี่สิบบาทครับให้ได้ไปยี่สิบล้านเด้อแม่เด้อมาร่วมทำบุญกับลูกกับหลานมื้อนี้นะครับ
อ่าสาธุครับ
อ่ะคุณแม่หนึ่งบัตรนะครับใจตั้ง ไหนเลยครับแม่ยกเลิกๆนะครับรางวัลใหญ่มันหนักครับแม่
สาธุครับ นี่ครับ เจ้าอาวาสองค์ใหม่ครับองค์นี้ครับพี่น้องที่ผู้ขาถ่ายคลิปนี้แหละเพราะหลาย
อ้อมคือกันครับอ้อมอ้อมอ้อมคือกันครับ
หลายครั้งกว่าเนี่ย
แห่น้ำกันเด้อ
อาจารย์พี่นะอาจารย์
วันนี้โรงทานสายจวดจะแจกช่วงที่เวลาแห่นะครับโรงทานสายจวดกับทีมงานสายจวดต้นบกบัวคุ้มข้างนอกนะครับผู้ใดไปแห่น้ำกันไปกินน้ำหวานไปกินน้ำผลไม้เมื่อยๆนะครับ
คนหลายแห้งพี่น้องครับ เออ บาทสุดท้ายบาทสุดท้ายโยนกระตาเลยพี่น้อง บาทสุดท้ายโยนตะกร้าขึ้นเลยครับ สาธุสาธุน้ำครูบาอาจารย์ครับ
อันนี้ครับ น้องคุณแม่ได้สั่งได้แบบ
เอาอีกครับเอาอีกอาจารย์เอาอีก
มาสอยดาวน้ำกันรอบนี้
โอ้คนหลายแห้งพี่น้อง
ผู้ใดอยากได้หาร้อยล้านอยากได้พันล้านบอกมาจับเอาเด้อ
ครับพี่น้องครับบุญนี่หลีพี่น้องบุญนี่หลี
วันนี้ขบวนแห่นะครับขบวนแห่นะครับวันนี้แห่รอบศาลานะครับผม
บุญนี่หลีครับบุญนี่หลีครับ
เรียนเชิญทุกท่านทุกคนนะครับ ช่วงนี้ทีมงานสอยดาวก็ขอ อนุญาตยุติการประชาสัมพันธ์ไว้ช่วงนี้ก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ในช่วงหน้านะ
จอดขวาง พอรถกองเงามันกว้างให้กลับมาเลย
รถขบวนกองเงาติด ติดรถไอ้พี่น้องสายบุญมาทำบุญครับไปบ่ได้ครับ
อ่าเพราะว่าหัวขบวนเนี่ยจะถึงนี่แล้ว
มา ถ่ายลันทางพี่พี่น้อง
แห่อ้อมศาลาก็ได้พี่น้องแห่อ้อมศาลาอเนกประสงค์ ศาลาหลังไม้เขาเนี่ย ให้มาตั้งลำทางนี้เลย
พี่น้องครับ
กองยาวให้เราเรียกมาตั้งลำก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวหัวขบวนก็จะมาถึงแล้ว
นั่นแหละครับกองยาวครับ
หลังจาก ทำพิธีหดสงแล้ว พี่น้องก็จะได้เบิ่งการแข่งกลอง แข่งกลองยาว แล้วก็เฉงกลอง หาเบิ่งยากไหมพี่น้อง พิธีเฉงกลองหรือว่าการทำกลองเนี่ย เขาจับระดับความเร็วยังไงเนี่ย เราจะได้รู้ หลังครับ
หัวขบวนมาแล้วครับพี่น้อง
อ๋อ ไอ้กองยาวมามาเดินไปเรื่อย เพราะว่าแบบว่า
ยอดพี่น้องครับ
ไอ้ขบวนพี่น้องไม่ต้องไปเลี้ยวซ้ายครับ
เออเออ มื้อนี้มีประมาณเจ็ดแปดคณะครับกองยาวแต่ว่าอันนี้เป็นเป็นเป็นการแห่ใบตาตั้งซื่อครับ
กองยาวเราไม่ต้องข้ามก็ได้นะ ของพี่น้องเนี่ยสลับสลับทีเนี่ยพินทองเนี่ยให้ ให้เราขึ้นมาเนี่ย
เออเออ หมุนนี่นี่ครับพี่น้องม้วนครับม้วนเนี่ย
สำหรับกองยาวเราไม่ต้องขยับนะครับอยู่ตรงนี้ไม่ต้องขยับ โอ้ยเป็นอ่อนซ่อนเนี่ย สุดลูกหูลูกตา พี่น้องทางบ้านดอนเปือยพี่น้องทางตำบลนาบ่อ อ่าเป็นการโชว์วงของ ทีเด็ดพินทอง ฟังจะได้เจ้าฟังไทยได้ ความทุกข์อย่าได้มี ขอให้พี่น้องญาติโยมสุขีสุขี เฮหาอาโอสมหวังมากมายจ้ะ อนาคตขอได้เป็น มหาเศรษฐี
นี่ครับคุณแม่พี่น้อง
ขอให้หล่อขอให้รวยขอให้สวย ขอให้เกินคำว่าพออยู่พอกิน หลังจากแห่อ้อมเสร็จสับแล้ว
ขบวนบางย่างแล้วพี่น้องขบวน
ก็จะได้ห้องพระทบพระทอง ที่มาประกอบพิธีหดศพ
อันนี้หางแถวครับอันนี้หางขบวนครับ
แล้วก็เวียนผ้า ฟ้าสมัยแท้
ว่าไงครับ ว่าไงครับ ไง สุดยอดพี่น้องครับสาธุสาธุเพิ่นครับโอ้ ตาเสียไหลพี่น้อง
ขอให้สุขีสุขีขอให้อยู่ดีกินอร่อยจ้ะ เดี๋ยวรอบสุดท้าย เจ้าภาพองค์ใหม่ เพิ่นสิวางแบงค์ยี่สิบ
อ่าสร้างบ้านเนี่ย บ้านแบ่งยี่สิบ
เพิ่นสิปล่อยท่านด้วยแบงค์ร้อยแบงค์ยี่สิบ
โอ้สุดยอดพี่น้องครับบรรยากาศม้วนนี่เลยครับเป็นบุญนี่นี่ครับพี่น้องคนขลายครับ สาธุสาธุสาธุน้ำเพิ่นครับ สาธุสาธุสาธุเป็นบุญนี่นี่ครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายครับผมพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีบ๊ายบายพุทธ
ขออัญเชิญ